ครับ SanMinifarm สวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้ก็ เอา มีรอบดึกครับเนี่ย บ่แม่นงัวออกลูกครับนะ มื้อนี้จะมานอนเฝ้างัวครับนะ นี่วันที่จะนอนครับนี่ เถียงน้อย ไฟนางอยู่นี่แหละครับนะ จะมาพักน้อยแหละครับ เตรียมของออกมาครับนะ มาเฝ้าตรงแปลงปล่อยนี่แหละครับนะ <coughs> มีการสุมไฟให้เรียบร้อยครับเนี่ย ไล่แมงไล่ยุง แล้วก็หลอดไฟสองหลอดครับนะ นี่ เริ่มจะหนาวมาแน่ครับนะ ลมเย็นๆ หนาว ขนลุกเสียวๆ นะครับ ลมมาแล้ว จะกินข้าวแล้วครับนะ กินข้าวจักหน่อย ลมหนาวมาแล้วบัดนี้ เริ่มหากองไฟแล้วครับบัดนี้ งัวก็ได้ งัวน้อยก็นอนพุ้นแล้วครับ ใต้พุ้น ไว้ในคอกบ่ได้ครับเนาะ ประเด็นคือไว้ในคอกครับ มันแคบนะครับเนาะ แคบแล้วมันก็ซนกันครับเนาะ มันกั้นคอกบัดนี้ กั้นบ่ไหวครับเนาะ หลายแม่ออกพร้อมกันเกินไปครับเนาะ มันก็แล่นไล่กันเหยียบงัวน้อยอีกครับนะ ไล่มาสิไล่ซนกัน เฮ็ดให้ต้องนะ ตัดสินใจนะ เอามันแปลงปล่อยเลยครับ ให้ยุงเจาะแน่ครับนะ ไทบ้านเพิ่นก็ปล่อยจั่งซี้ก็ยังมีอยู่ครับเนาะ ก็สิอาจจะบ่สะดวกสบายสำหรับเพิ่นนะครับเนาะ อาจจะมียุงมีแมงแน่ก็ถืกน้ำหมอกน้ำค้างแน่ก็ต้องนะ ปล่อยไปก่อนครับเนาะ เดี๋ยวจะแยกคอกอยู่ครับนะ เฮ็ดคอกใหม่อีกคอกหนึ่งเพิ่มอยู่ครับนะ คอกก็ตอนนี้ก็บ่ได้ใส่ครับ เดี๋ยวไฟมืดมิดครับเนาะ อัดไว้ มันบ่ได้เข้าไปแล้วเนาะ ย้ายของย้ายหยังออก ก็จะเคลียร์เนาะ ชนกันด้านนั้น ผู้ใดเยี่ยมในครับ แนวใดครับ ปุกปุกปักปัก นำกันนะ มันมาอยู่นี่ครับ มันมักอยู่ใกล้ควันบ่มีแมงครับ พุ้น ผิงไฟแล้วครับ พุ้น อย่า เออ ตัวเดียวครับนี่ ตัวเดียวครับตัวนี้เนี่ย เขายาวๆ เนี่ย คันเขาเป็นสมโชคครับนะ เหลือแม่เดียวครับนะ แม่ม่าน แม่เดียว งัวท้องสาวแม่เดียวที่ ตอนนี้ก็หงุดหงิดครับนะ ไล่ตามผู้นั้นผู้นี้ เอาแล่นเหยียบกันมานะครับ มันล็อกได้สองคอกนะครับเนาะ ล็อกได้แม่น้ำตาลครับ ทวีทรัพย์ บาดนี้งัวน้อยพวกออกก่อนนี่ครับ พวกนี้แม่แดงกับแม่แดงน้องน้อยครับ น้ำแกงของแม่อึ่งเผาก็นอน บัดเพิ่นแล่นไล่เหยียบกันเนาะ บ่ไหวครับนะ บ่ไหวก็เลยจำเป็นต้องเอามานี่นะครับ ครั้งแรกนะครับ สิปล่อยลานกว้างนะครับเนาะ เห็นในคลิปหลายๆ คลิป บางท่านก็เป็นลานกว้างจั่งซี้อยู่แล้วนะครับเนาะ SanMinifarm ก็บ่ได้ทันได้ลองเบิ่งครับเนี่ย นี่ครั้งแรกเลยครับเนาะ มื้อแรกเปิดประสบการณ์ครับนะ เปิดโลกครับนะ เปิดประสบการณ์ให้หมู่เพิ่นนะ ก็จะมานอนเฝ้าเอาครับเนาะ เปิดประสบการณ์ให้หมู่เพิ่นให้พุ้น ดังไฟให้ผิงพร้อมนะ เลือกเอาเขาเจ้าเนาะ นั่นมีไฟก็ไปผิงกันอยู่นั่นล่ะเด้อ ฟืนหลายอยู่ครับ ปลวกกินซื่อๆ เนาะ ก็มาสุมให้เพิ่นก็สิไคอยู่นั่นล่ะครับเนาะ บ่ต้องไปหายากครับเนาะ ไม้อยู่นี่ก็สุมไปสุมมาก็สิแปนดีครับนะ ในซอกๆ นี่ปลวกกินไปหมดมากกว่าครับนะ เป็นไม้สะแบงครับนะ ตัดมาแล้วก็ขนมาไว้อย่างดี แต่บ่ได้เฮ็ดหยัง ว่าจะเผาถ่านก็เผาได้น้อยๆ ครับนะ บ่มีคนไปเผาให้ ออกมานี่มาหาแม่เพิ่น จากที่ผูกคล้องคอเนาะ ผูกสายคอเพิ่น ผูกรับขวัญเพิ่นก็รู้สึกว่านะ เฮ็ดให้เพิ่นจำแม่จำลูกกันได้ดี บ่ค่อยปาแม่ปานใด ลูกก็ได้ นำมานำแม่นะ ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับ เคล็ดของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดให้นะครับ แม่มาก็นำมาเลยครับเพิ่น งูใหญ่เฮา นำแม่ทวีทรัพย์มาอยู่เพิ่นครับ ไกลๆ บ่อยากย่างเข้าไปกวนเพิ่นครับนะ ให้เพิ่นอยู่ซั่นซะนะ เฮาก็สิแค่อยู่ด้านนอกครับนะ เดี๋ยวก็จะหอบสาดหอบหมอนมานอนเฝ้างัวครับนะ มื้อนี้ล่ะ อันใดสิมานอนเฝ้าเป็นหมู่เนี่ย อย่าลืมพกพาเครื่องดื่มมานำแหน่เด้อ ปุ้นแล้ว <laughs> นอนอ้างว้าง นอนอ้างว้างโดดเดี่ยวเปลี่ยวเอกาอยู่นี่แหละครับเนาะ จะลองได้จักมื้อครับ กว่าจะทำคอกแล้วพุ้นล่ะครับเนาะ อาจจะทำตรงข้ามกันครับเนาะ พอมีหลังคามีหยังแล้วนะ ก็จะรื้อออกนะ รื้อของออก อาจจะใส่สักสองห้อง อาจจะใส่เฉพาะคอกของอึ่งเผานะครับเนาะ ใส่อึ่งเผาก็จะมี อาจจะมีอึ่งเผา มีน้ำตาลนะ ทวีทรัพย์ คำแพงนะ ก็ลูกแล้วก็หลานเพิ่นสองตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ดตัวนะครับนะ จะใส่ไปเจ็ดตัว สำหรับคอกเพิ่นนะครับนะ เพิ่นอยู่แต่เพิ่น ลองเบิ่งนะครับ เอาออกจากนี่ครับ เห็นบ่ หงุดหงิดครับ อารมณ์ท้องมานนะครับเนาะ งัวมานงัวท้องนะ กำลังเริ่มสิ น่าจะติดครับ จั่งใดก็ทรงน่าจะติดครับ เบิ่งอารมณ์ดุร้ายครับ อารมณ์หงุดหงิดครับเนาะ ไล่ตามผู้นั้นผู้นี้ บัดเขาก็แหลมยาวครับเนาะ อาจจะโค้งคล้ายๆ กันกับแม่แดงครับนะ แต่ว่าหุ่นเพิ่นได้ เฮ็ดหยังน้องเด้อ เลียไปเลียมาก็ดุน้องเด้ ฮู้บ่ มื้อเช้านี้โดนจัดการไปรอบหนึ่งครับนะ สำหรับแม่สมโชค ผูกเชือกไว้ ให้เพิ่นสงบสติอารมณ์นะ บ่อยู่ครับนะ สักกะโยงบาดเดียวครับ เชือกขาดครับนะ โหดร้ายอีหลีครับนะ ยามครับ แล้วก็แม่น้ำตาลนี่ แรกๆ ก็ตอนคลอดใหม่ๆ ก็บ่ปานใด พอจับได้นี่ อันนี้มาเข้าบ่ได้เลยครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นงัวเดียวกัน ฝูงงัว หรือว่าจะเป็นงัวน้อยงัวใหญ่ หรือว่าอิหยังกะซ่าง เข้าใกล้ลูกบ่ได้เลยครับเนาะ SanMinifarm ก็เข้าใกล้บ่ได้คือกัน แล่นใส่เลยเนาะ พุ้นครับ น่า เห็นบ่ เห็นบ่ แล่นใส่เลยครับ แล่นใส่ อย่าไปใกล้ลูกเพิ่นนะ เหยียบน้อง เหยียบน้อง เต้าน้อยนี่ มันเหยียบน้องนอนอยู่นี่ เดี๋ยวกินไฟอีกแล้วพุ้นครับ นำเขาอีกครับ นำไปเรื่อยครับ ตาบ่ทันเห็นดีครับเนาะ โดนแม่แดงจิ้มตาไปอันนั้นเนาะ สำหรับน้ำแดงเฮา โอ้ นะ แม่งไปไกลๆ พอเห็นบ่ครับนะ ว่ายามคืนครับนะ อันนี้โซยามคืนนี่ก็จะมืดมิด <laughs> โอ้ ก็ม่วนดีกันครับ เว้าอยู่คนเดียวนะ <laughs> มื้อนี้ก็บ่ค่อยได้ว่างครับเนาะ มาเคลียร์คอกแหน่ ทั้งตัดหญ้านี่ครับเนาะ บ่ได้ไปเอาฟาง มันมีเกี่ยวข้าว กข หลายอยู่ครับ บ่ได้ไปเอาครับมื้อนี้ กินฟางแห้งแล้วก็ปั่นหญ้าเนาะ หญ้าก็แห้งคือกันครับ ก็เลยรดน้ำแหน่ จ่งไว้ก็คือสิบ่ได้ล่ะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะตัดอีกครับ นั่นแล้วก็รดน้ำอีกนะ บ่ไหวแล้ว ใบ รู้สึกว่าใบเพิ่นอันนี้เรียบร้อยแล้วครับ แห้งไปเรียบร้อยแล้ว ใบแห้งหลายครับนะ บ่ตัดบ่ได้แล้วครับเนาะ มันขาดน้ำครับ บ่มีการรดน้ำ ยากครับเนาะ แต่ก็โชคดีอย่างคือบ่ได้เกี่ยวข้าว <laughs> ข้าวบ่มีให้เกี่ยวแล้วครับเนาะ เบ็ดเสร็จเรียบร้อย ข้าวไม่มีให้เกี่ยวครับเนาะ กินนมมา กินนมดูแล้วครับเนาะ อาจจะได้ 2 อาทิตย์แล้วครับเนาะ วันที่เท่าใดเนาะ ลืม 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 ได้สูสี 2 อาทิตย์แล้วครับนะ สำหรับน้องน้อยนะ กำลังเป็นงัวขึ้นมาแน่แล้วครับนะ สำหรับไอ้หนุ่มตาฟางพุ้นครับนะ น้ำแดงครับ มาเรื่อยครับ งัวน้อยแดงๆ ครับ โอ้ ได้แม่ครับ สีแดงได้ครับ โหงวเฮ้งดีครับ จมูกดำครับ หางดำเนาะ ถ้าเป็นตัวเมียนี่แจ่มเลยครับเนาะ ตัวผู้ก็จะเบิ่งเพิ่นนะ สีเพิ่น สีนี่ได้เลยครับเนาะ แข้งขาก็ตันครับเนาะ แข้งขาใหญ่ครับเนาะ แต่ว่าคือสิสูงบ่นี่แหละครับประเด็น สูงหรือเปล่านะ เหมือนจะไม่สูงมากครับนะ ต้องรอดูครับเนาะ ของป่าครับนะ ของป่าเรา แต่ของป่าเราก็ถือว่าไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ครับ แม่เพิ่นให้ลูกดีอยู่ครับเนาะ เพราะว่าท่านฮู้พ่อครับนะ กับนี่กินนมแล้วครับนะ กับหนูใหญ่เราก็อยู่นั่นก็ หนูทวีทรัพย์ก็ลูกแรกคือกันก็ให้ลูกดีกันนะ ให้ลูกดีแล้วปีนี้SanMinifarm ได้สาวสองครับนะ บ่าวสองครับเนาะ นำด้วยน้ำแกง น้ำแกงเพศผู้ แล้วก็ตามมาด้วยน้องน้อยเพศเมียครับนะ แล้วก็ตามมาด้วยหนูใหญ่ครับนะ หนูใหญ่เพศเมีย แล้วก็ตามมาด้วยน้องสุดท้องสำหรับปี 65 ปีนี้นะ น้ำแดงครับ โอ้ ไงงองๆ ครับนะ มีแต่ไง มีแต่ฝุ่นครับนะ เอ้า ไปหาหอบสาดหอบหมอนมานอนนี่กันครับนะ มานอนเฝ้างัวกันครับนะ ถือว่านอนกระต๊อบนอนเถียงครับ บ่ได้เถียงกับไผอะ นอนเถียงคนเดียวเนี่ยครับนะ เอา กะนี่ครับนะ ก็บ่ได้อยู่ไกลครับ <laughs> บริเวณปล่อยงัวคือเก่าครับ หลังบ้านนี่แหละครับเนาะ แต่บ่มีคนเบิ่งเพิ่นก็เป็นตื่นๆ ครับนะ มานอนมาเฝ้าเป็นหมู่เพิ่นนำนะ ก็เพิ่นบ่ได้อยู่ในคอก มาเบิ่งไฟเบิ่งฟืนนำครับเนี่ย ไฟก็อันตรายกันครับเนาะ เตรียมน้ำเตรียมหยังเตรียมถังมาไว้นะ เตรียมน้ำ เตรียมจะตักน้ำไปไว้พุ้นนะครับเนาะ เพื่อกองฟางกองหยังเนาะ ไฟปลิวไฟหยังบ่มีคนเบิ่ง ทั้งหมาครับ งัวน้อยนะ อ่ะ คลิปนี้ผมพอก็ส่ำนี้ครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจครับผม ก่อนครับผม สวัสดีครับ